แต่วงสายันเนี่ยสุดยอด แต่สายันแพ้ใครมากที่สุดรู้ไหมแพ้พระพยอม ไปเล่นอยู่เมืองอุบล คนดูสายัน200ดูพระพยอม30,000เวทีประชันกัน สู้พระพยอมไม่ได้สมัยดังๆนะ พระพยอมโอ้โหสุดยอดขายเทปก็ขายดี ไม่มีใครสู้พระพยอมได้ มีสิ่งเดียวที่หลวงพ่อพระพยอมที่ทำให้หลวงตานับถือได้ คืออะไรรู้ไหม ท่านไม่เคยมีความเสื่อมเสีย เรื่องผู้หญิงเรื่องเงิน ไม่มีประวัติเลยเห็นไหมแต่ ท่านสร้างเรื่องโวหารเรื่องตำนานของการเทศเนี่ยไม่มีใครเกินเลยเป็นตำนานกดเก่งเห่าโมโหคือบ้า <laughs> ยิ่งไปเทศอะไรนะเรื่องน้ำใจ เทศนะโอ้โห โวหารไวเก่งมากนะหลวงพ่อพระพยอมเอ้ยรุ่นหลังๆนี่ไม่มีใครเทียบได้หรอกแกพูดเทศเนี่ยคนไม่ขยับหลวงพ่อพยอมสร้างตำนานที่จริงท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพุทธทาส ซึ่งหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยเป็นพระที่ไม่ใช่บัณฑิตธรรมดานะปราชญ์บัณฑิตแห่งยุคเลยแหละ หลวงตาว่าไม่มีใครเทียบได้หรอกในโลกเนี้ยยุคที่หลวงตารู้จัก นี่จะพูดให้ฟังจะแนะนำให้ฟังหลวงพ่อพุทธทาสเรื่องขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน อานาปานสติเนี่ยหลายๆตอนที่ท่านเทศไว้นะ